เฮ้ยบ้านเราสองคนบ้านเราสองคนเปอร์ข้างหลังบ้านเราสองคน
จอใจเย็น
ไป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 ดิ
มาฟังผมฟังผมไปใหญ่ฟังผม แม่คันนี้ฟังอะไรแม่คันนี้ฟังอะไร
เขาเล่นช้าเล่นช้า
ช้าเขาเล่นช้าเขาเล่นช้า
กดเดินไม่ได้กดเดินไม่ได้เราได้เปรียบ
เปิดอยู่หลังๆ
ไอ้มุมร้อยเข้ากลางบ้านเขานะ
จะไปกดหน้าบ้าน
รอเมย์คนหนึ่งดิรอเมย์เขาน่าจะวาร์ปมาตรงกลางอ่ะฉลามรอก็ได้นะ
ระวังระวังระวังกลางๆด้วยนะอย่า
เอาคน
กันเยอะนะ
คนที่ชัวร์เอารออนิเมะหน่อยพี่ผมก็ได้
พี่เปียก
โนโนโนผมไม่คิง โอเค
เขาออกมานะเขาออกจะออกมานะ
เขาจะวาร์ปแล้วนะเขาจะวาร์ปแล้วเดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้ ผมดูข้าง
ฟังหลังบ้านเราด้วยซ้ายขวา
ๆไฟไม่วาร์ปไฟไม่
พี่ทิงมาอขวาหน้าเลยดิอย่าอยู่หลังเยอะเผื่อเขาวิ่งมา เขาเกมเร็ววิ่งมา
นาทีแล้วนะ1 นาทีนะ
พี่จะออกจากบ้านตอน18นะพี่เด้งออกจากบ้านตอน18
เขาจะมาแล้วเขาจะมาแล้วเตรียมตัวดิ
เปิดก่อนนะเดี๋ยวเปิดที่หลังนะเดี๋ยวหาจังหวะเปิดเอง
ได้
เขาออกแล้วเขาออกแล้วเขาออก
เขามาแล้วนะเขามาแล้วนะเขามาแล้วนะ
ใจเย็นนะเราอยู่เนินไว้เราอยู่เนินไว้เกมได้เปรียบดีกว่า
ไม้ไว้ใจเพื่อนนะเขาเล่นไว้ใจเพื่อนนะไม้อย่าแย่งกันตี
ซ้ายเข้ามาซ้ายเข้ามาซ้ายเข้ามาซ้าย
ใจเย็นๆใจเย็นอยู่บนไว้อยู่บนไว้เย็นใจเย็นๆเป็นน้ำครับทุกคน
เขาจะตบมุมนะเขาจะตบมุมนะ
พี่ออกมาแล้วนะพี่เด้งออกมาแล้วนะพี่เด้งออกมาแล้วนะพี่เด้งออกมาแล้วนะ
โฟกัสปืนเอ้ยเขาขึ้นมาแล้ว
ดิชนดิชนดิ
ชนดิรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
เอ้ยมีดทะลุมีดทะลุ
เขาเล่นเขาเล่นครบปืนด้วยครบปืนด้วยครบปืนด้วย เขามีชุบข้างล่างหนึ่งเล่นเล่นเล่นบนกระดานให้หมดเล่นบนกระดานให้หมด เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยปล่อยเพื่อนนอนเอาเพื่อนชุบด้วย
ไม่ใช่พี่ท็อปพี่ดูยี่ วิ่งไปขวาอะไรเงี้ยปากฉลามนะกินปากฉลาม
เปิดหลังเข้าเปอร์ ครบเปอร์นี้ครบเปอร์คนหนึ่ง
ล้ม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 
คุยกันคุยกันใครจะเล่นคุยกันใครเล่นคุยกัน
กลางอยู่บ้านเขาบ้านเขา
ตายปะ
ขวาแล้ววิ่งขวา
ดันไปดันไปดันไป
ดันเลยดันเลย ไปเลยจะได้พี่อุ้มไหม
ไปเลยไปเลย
ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยเขาจะหมดแล้ว ไอตัวชุบซ้ายรอเล่นคนหนึ่งดิ เขาชุบซ้ายเยอะปิดตรงกลางให้ได้ปิดตรงกลางให้ได้แล้วไปเล่นซ้ายปล่อยไม้เล่น
ใค
รจะเล่นคุยกันไปเล่นซ้ายดิเนี่ยไปเล่นซ้ายดิ ตรงกลางเปิดรอยิงให้
ไปซ้ำที่ข้างบนน่ะซ้ำที่ข้างบนน่ะ
ปล่อยมีดปิดนะเว้ย
ตรงกลางยังไม่ตายนะ
มันข้างๆมารวมกลางเลยดิอุ้มศพข้างๆมารวมกลางหน่อยได้ยินป้าทุกคน
เฮ้ยเขาเกิดเยอะนะเขาเกิดเยอะนะคิงเขาตายคิงเขาตาย
เขาตายนะคิงเขาตายนะ
เขาเกิดเยอะนะเขาเกิดเยอะนะเดี๋ยวไปอุ้มศพอุ้มศพมา
เจ้านายพี่มาเจ้านายพี่มา รอก่อนรอก่อน จอนออก
ตรงกลางเขาเกิดเยอะนะไปเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อย
เลยเลยเลย
คุยเอฟดีช่วยเอฟดี ช่วยเอฟดี เฮ้ยเขาทะลุบ้านเราเนี่ย
ผมมาหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เฮ้ยอย่ากลับคน
เต้ยยิงได้ปะ
สามคนพอได้ยินไหม
เดี๋ยวพี่เล่นกับเต้ยเองไปเลย
ที่เหลือเล่นอยู่ข้างหน้าไว้ค้ำไว้
ชุบเพื่อนด้วย
พี่เสือเล่นพี่เสือเล่น
นะชุบเพื่อนนะ
สวยสวยพี่ ดันลงไปได้ปะดันไปได้ปะคืนไปให้หมดอ่ะ
ผมจุบกลางนะกันด้วย ไม่เข้ามา
เอาอุ้มกลับไปอุ้มกลับไป
เฮ้ยกันทีกันที
ไม้เล่นคนหนึ่งเขาล้มเล่นคนหนึ่งเล่นคนหนึ่ง
ไปเลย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 
ดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลย
ไปเลย
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
เฮ้ยเอาตัวยืนเอาตัวยืน
ตัวยืนเอาตัวยืนยืน
ปล่อยเขาชุบมา
ชุบพี่เสือเอาพี่เสือมาชุบพี่เสือมาชุบพี่เสือมาชุบ
แต้มไปปล่อยเขาชุบไป
ปั๊มแต้มปั๊มแต้ม
กิงเขาเกิดกิงเขาเกิดแล้วกิงเขาเกิดกิงเขาเกิด
คิงก็เกิดแล้วนะ
ดันมาดิถ้าคิงเขาเกิดแล้วดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันเข้ามาดันเข้ามาคิงเขาเกิดแล้วดันเข้ามา
ระวังเลยนะเขาเกิดเยอะแล้วนะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบ
ดีกันดี
ชุบบอลแล้วนะชุบบอลแล้วนะไม่ต้อง
คุยกันเยอะคุยกันเยอะ
ชุบแล้ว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 
เขาเกิดเยอะนะระวังด้วยนะ
เจบีเล่นไปน้อง
เฮ้ยทำไปทำไป เขามาช่วยเพื่อนเนี่ย
เฮ้ยเขาเยอะนะเขาเยอะนะระวังด้วยเฮ้ยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันคุยกันหน่อย
ชุบอยู่นะชุบขวาชุบอยู่ รับหน่อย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 
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย เล่นด้วยกันตรงกลางเล่นด้วยกันตรงกลางขึ้นเล่นตรงกลางกลาง เพื่อนตายข้างล่างคนหนึ่งนะ
ชุบอยู่ข้างล่าง
สวยสวย ใหญ่ชุบนะใหญ่ชุบนะใหญ่ชุบ
ถ้าไม่ไหวไปรีไฟในบ้านนะ
เฮ้ยรีเพื่อนดิรีเพื่อนดิ
ถ้าไม่ไหวไปโซนหน้าบ้านได้ รีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะ
ปิดตัวชูให้หน่อยปิดตัวชูให้หน่อย
กักศพเขาด้วยกักศพเขาด้วย
เล่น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 บนกระดานเล่นบนกระดานเล่นบนกระดานไว้อย่าแยกมาตัวชุบนะอย่าแยกอย่าแยกกัน ยิงได้ป่ะยิงหัวฟ้าได้ป่ะไม้อะ ปล่อยพี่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 
เปิดต้องเปิด
เดี๋ยวเล่นไป
ชุบพี่จอนแล้วชุบพี่จอนแล้วนะ
ถอยมาถอยมา
เปิดข้างหลังอีกเม็ดได้ป่ะ เปิดข้างหลังอีกเม็ดดิ พี่ทิ้งเล่นพี่ทิ้งเล่นดิ
เดี๋ยวเอาให้ คามือเลยก็ได้ ใครว่าง
ดันไปซ้ายดันไปซ้าย
ไปซ้ายแล้วอยู่
ดันไปซ้ายดันไปซ้ายไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้าย ไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายชุบเพื่อนชุบเพื่อนเพื่อนลมเยอะเห็นปะ
อุ้มศพเขามาด้วยอุ้มศพเขามาด้วยอุ้มศพเขามาด้วย
เล่นจะพี่เล่น คนละตัวไป
เฮ้ยผมโดนเบรกผมโดนเบรก
เพื่อยิงทีปะ พี่นับจะมง
ปล่อยปล่อยไปเลยไปเลยเป็น
เบอร์ขวา
เฮ้ยผมโดนเบรกแล้ว
ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
เล่นขวาด้วยกันเล่นขวาด้วยกันเขาอยู่ขวาเยอะชุบเพื่อนด้วยอย่าปล่อยเพื่อนนอนเพื่อนหลังเขา เล่นด้วยกันนะเกิดแล้วเข้าวอลด้วย กระจายเสียงบอกเพื่อนนะใครตายเกิดแล้วเข้าวอลด้วย ในไฟบอกเพื่อนหน่อยเกิดแล้วเข้าวอลด้วย
เข้าวอลด้วยเกิดแล้วเขา
เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้อย่าแยกอย่าแยก
สั่งเข้าบ้านดูดิ
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่ข้างหลังเดี๋ยวพี่บอก
คิงเขาตัวไหนนะ
ให้ดันมาซ้ายหน่อยคิงก็อยู่ซ้าย
ไอ้เต้าหู้
ต้องกูบอกคิงเขาอยู่ซ้ายนะ
เล่นคนนึงเล่นคนนึงสวยอุ้มด้วยอุ้มด้วยอุ้ม
ได้ผมมาช่วยแล้ว
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้วอยู่ตรงกลางตรงกลางเห็นปะหลังเสาหลัง
เฮ้ยเบอร์เกอร์มาเบอร์หลังเข้าเบอร์ไปยิงได้ปะ พี่นับปล่อยพี่นับ
อุ้มแล้วไปรวมเข้ากลาง อุ้มแล้วศพเข้ากลาง
อุ้มหัวส้มมาดิ ไหนวะคนนู้นปะหน้าซ้ายนู้นปะที่โดนยังหย่องอยู่ปะ
ล้มนะล้มนะล้ม
เกิดเล่น
ไอ้หลัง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 เปิ้ลหลัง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 
หมดเลยหมดเลยหมดเลย หมดเลย
สวยพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกดผิดกด skill ไปชุบเจ้านายนี่เหี้ยกดผิดกดผิดกดผิด
กลางกลางกลาง
ซ้ำเลยซ้ำเลยนะ
เจ้านายนะชุบเจ้านาย
ดันมาซ้ายดิดันมาซ้าย โอเคจอกู เฮ้ยดันไปซ้ายดิดันไปเล่นซ้ายดิดันไปเล่นซ้ายดิ
อย่าแยกกันเล่นอย่าแยกกันเล่นดันไปซ้ายด้วย
ยิงตายยิงตายยิงตายบอกเพื่อนด้วยยิงตาย
ออกออกออก
ออกมาออกมา
ออกออก
ปั๊มยาออกมา
ออกมาออกมาออกมาเล็กออกได้ปะ
เล่นตัวที่หลุดออกมาเล่นตัวที่หลุดออกมาจากโซนสีน้ำเงินเล่นได้
แมคคาลิงเซตใหม่แมคคาลิงเซตใหม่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 
เขาออกมาอีกทีเท่าไหร่8ปะ
น่าจะประมาณ8ใช่3 นาที
ไหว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 เล่นด้วยกันนะไหว ไม้ใจเย็นนะ
9 9 9
เซตใหม่เซตใหม่เซตข้างบนใหม่
จอนโดนหมัดไม่ต้องฝืนไม่ออกเลยพี่
โดนหมัดปล่อยละโดนหมัดปล่อยคีย์บอร์ดโดนหมัดปล่อยคีย์บอร์ดไปก็ปั๊มยา
เล่นอยู่ข้างบนไว้เล่นอยู่ข้างบนไว้
จอนได้ยินไหมพี่
ไปได้ยินไหมไม่ต้องไป
ขอเพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อยขอปั๊มภาพหน่อย
พูดเยอะๆพูดเยอะๆ
เฮ้ย เวลา
เฮ้ยเขาจะว้ามาชนเขาจะว้ามาชนเขาจะว้ามากลางมีดรอหน่อยมีดรอหน่อยผมได้ยิน
แป๊บกูเปลี่ยนอยู่กูเปลี่ยน
ไอ้วอนรอไป
ไม่ให้ไอ้เจ้านายรอกันใครก็ได้คนเดียวคนเดียว พี่วอนรอพี่ไอ้เจ้านายเปลี่ยนไม้ดีกว่าเจ้านายเปลี่ยนไม้พี่วอนรอพี่วอนเข้าไปรอดิไอ้วอนรอไอ้วอนรอ
มีหลุดมาตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งนะ
ข้างหลังข้างหลัง
เขาว่ามาข้างหลังตัวนึงเขาว่ามาข้างหลังตัวนึง
เข้ามาแล้ว
อย่าเล่นเยอะยิงเลยเล่นตัวเดียว ข้างหลังอะ รับหน้าด้วยอย่าไปหลังหมด
คนเดียวพอตรงนั้นไปคนเดียวพอ
พี่โดนพี่โดน พี่โดนบ้านคนเราคนนึงพี่ดานบ้านเราคนนึงเขาเข้าไปแล้วสวยเบ้อสวยสวยสวย
เล่นหมากรุกเล่นหมากรุกเล่นหมากรุก
เล่นบนกระดานเล่นบนกระดานไว้เล่นบนกระดานไว้เล่นบนกระดานไว้เล่นข้างบนไว้เล่นข้างบนไว้เล่นบนไว้เล่นบนไว้
เขาชุบบ้านเรา
เขาชุบบ้านเราเขาชุบบ้านเรา
เอาดิเอาตัวชูพี่
เดี๋ยวเล่นตัวล้ม
เปิดชุบ มาชุบ
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วเขาเล่น
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
ยิงไม้หน่อยพี่เปิ้ลยิงไม้หน่อยพี่เปิ้ลยิงไม้หน่อย สามเองสามเองสามเอง
เฮ้ยดันไปช่วยข้างหน้าดิข้างหน้าบ้านเขาซ้ายอะตรงกลางไม่ต้องเยอะให้เปอร์ยิงให้ เปอร์ยิงตาย มาเล่นคนเดียวมาเล่นคนเดียว
ไม่ใช่คิงไม่ใช่คิงแต้ม
สวยสวยสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้มศพอุ้มศพกลับมา ไล่ไปปิดให้หมดไล่ไปปิดให้หมด มีหนึ่งก็ได้นะถ้าเหลือตัวเดียว
เยอะไปเยอะไปออกมาด้วยออกมาด้วยออกมาด้วย
มีเล่นก็ได้นะมีเล่นก็ได้นะ
เข้าไปเล่นเข้าไปเล่น เอ้ยงั้นพี่ยิงให้ล้มดิพี่
ดูเพื่อนด้วยรอชุบเพื่อนด้วยเผื่อเพื่อนตายรอชุบด้วยรอชุบเพื่อน
สวย
มา หน้าบ้านอย่านัวหน้าบ้านอย่านัวหน้าบ้านอย่านัว
พี่ชายครับตัวไม่ล็อกครับ ตัวพี่ชายไม่ล็อกอ่ะหัวเบอร์เกอร์
เล่นไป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 
เอ้ย หยุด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  ถามสภา
เกิดอะไรขึ้นมาครับ
ตัวบั๊กครับตัวบั๊ก
ตัวบั๊กครับ
ใครตัวบั๊กครับ
มีคนตัวบั๊กตัวไม่ล็อกอะครับ
ดีเซล่าครับ
ดีเซล่าครับดีเซล่า
แต่เหมือนจะเพิ่งบั๊กหรือเปล่า
ยกมือหน่อยครับ ตัวบั๊กตัวบั๊กตัวบั๊ก
แคปไว้ด้วยแคปไว้ด้วยใครแคปหน้าจอแคปไว้
ใช้เวลาไปเลย
สกอร์กับเวลา
แค่เวลา
ไม่เป็นไรพี่โกโก้อยู่
เพื่อนเขาต่อยเราต่อยได้แล้วมั้งได้แล้วมั้ง
ได้แล้วได้แล้วครับได้แล้ว
เซตใหม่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 
เซตใหม่เซตใหม่เซตใหม่
เซตใหม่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 
เขาออกมาหมดแล้วนะ ค่อยๆไฟนะคันนี้แบบคนเท่าแล้วนะเมื่อกี้
reset นะอย่าเขาขึ้นมานะ
ซ้ายนะ
พร้อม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 
ใจเย็นใจเย็นนะ
ไปคอยชมเพื่อนคอยชม
ตามไปเดิมนะตามไปเดิมระวัง
เฮ้ย
เต้าหู้ไอ้ทางขวาเห็นปะ
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้ถ้ามีคนมาเดี๋ยวพี่บอก
ทะเบียนลูกเพจไอ้นี่
ซ้ายซ้ายซ้ายดันลงไปให้เขาขึ้นเดินมาดิ เฮ้ยลุกเฮ้ยมีข้างหลังสองคนมีบ้านเราสองคนบ้านเราสองคนบ้านเราสองคน เฮ้ยบ้านเราสองคนบ้านเราสองคนเปอร์ข้างหลังบ้านเราสองคน
จอนใจเย็น
เปอร์ยิงยิงนะบ้านเราเยอะบ้านเราเยอะบ้านเราเยอะไปมึงเรียกเพื่อนกลับมาดิบ้านเราเยอะ
กลับมาช่วยกลับมาเล่นบ้านก่อนที่กลับมาเล่นบ้านก่อนข้างหน้า
ชุบอยู่นะชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ไปเลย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 
ตายตายตาย
ตายตายแล้วตาย
พี่เดี๋ยวนี้ตัวนึงพี่เหรอ
ไม่เกิดหรอ
ตัวนี้ตัวนี้
ได้
เปอร์ยิงนี่
ไปไปเลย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 
บ้านเราตัวนึงบ้านเราตัวนึงข้างหลังเรียกเปิ้ลมาดิ บ้านเราสองตัวเปิ้ลกลับเล่นบ้านหน่อยยิงยิงหลังไม้หน่อยยิงหลังไม้หน่อย ไม้ค่อยเล่นนะใครเล่นคุยกันนะทีละตัว
เล่นไปพี่เจเล่นไป
ที่เหลือออกไปเล่นข้างนอกที่เหลือไปเล่นข้างนอกไม่ต้องเยอะตรงเนี้ย สวย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวค่อยๆเล่นให้พี่เสือเล่นเลย ออกไปเล่นข้างนอกที่เหลือ ลุ้นวิ่ง เดี๋ยวพี่เก็บเอง
ตามให้ตามให้ตามให้
เล่นตรงไหนเรียกเพื่อนเอ้ยในรูเพื่อนเราตายเพื่อนชุบด้วย
ชุบอยู่นะผมชุบ
ไอ้เต้าหู้เต้าหู้คนนี้ป่ะเต้าหู้ขวา
ไปไหนวะ
พี่เต้าตายพี่เต้าตายแป๊บนึง
เอพีผมเลยเจอจริงอ่ะ
เขาเลยเยอะป่ะ ไหนคิงอยู่
เขาทยอยเกิดเรื่อยๆนะต้องรีบปิดนะไม่งั้นคนเยอะ
น้อยอยู่เราน้อยอยู่ใจเย็น
ข้างหน้าข้างหน้ากลับมาก่อนข้างหน้ากลับมาก่อนได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น
เตรียมปฏิธรรม
จริงแล้วแอบ
มากลับมาเตรียมปฏิธรรม
ถอยถอยถอยมาก่อนใจเย็นถอยมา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 
เบอร์หลังเบอร์หลังเบอร์หลัง
ไปเล่นเนินไหน
กลับขึ้นมาก่อนกลับขึ้นมาข้างบนก่อน
เซตใหม่เซตใหม่เซตใหม่ได้ยินไหมเซตใหม่
ไม่แต่คิงเขาไม่ตายมันดันปิดเขาได้นะเว้ยไม่งั้นเขาเกิดครบนะ ข้างหลังตัวนึงข้างหลังตัวนึงเปอร์ข้างหลังตัวนึงเปอร์เปอร์ข้างหลังตัวนึง
เฮ้ยพี่ชุบอยู่นะเปอร์พี่ชุบ
ตัวงูตายแล้วเอาตัวไปชุบเอาตัวไปชุบเอาตัวไปชุบ เล่นด้วยกันอย่าไปลึกอย่าไปลึกเอาตัวมาชุบระวังลุกระวังลุกไม้เล่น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  ระวังนะปฏิทามนะ
ผมต้นเบรกผมต้นเบรกเบรกหน่อยเบรกหน่อยพี่
เขาอยู่บ้านนะเดี๋ยวกูไล่ให้ไอ้ซ้ายเรานะไอ้ดักหน้าให้หน่อยดิ
คุยกันเยอะคุยกันเยอะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เอ้ยตรงฝั่งพี่นับอ่ะ เฮ้ยอย่าแยกไปดิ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 ตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางกลับเอ้ยโอ้โห
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายพี่เปิ้ลยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย ไอ้เพื่อนตายตรงนี้สองคนฮัลโหลแม่คันนิ้ง
เฮ้ยเอาตรงกลางหน่อยเอาตรงกลางหน่อย กลางเบรกหน่อย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
อย่าหนูกันดิอย่าหนัว
หลังบ้านยังไม่ตายเปิ้ลเปิ้ลหลังเข้าเปิ้ล
รวมไม้ใจเย็นนะเว้ยไม้ใจเย็นไม้ใจเย็น
เปิ้ลหลังเปิ้ล
ขวาด้วยขวา
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เอาเพื่อนมาชุบเอาโดนยิงล้มอยู่
พี่ขันให้หน่อยขันให้หน่อยขันให้หน่อย
เฮ้ยปืนโดนไล่ปืนโดนไล่พี่เสือพี่เสือตัวนี้ตัวนี้
เปิดไม้มานะ เฮ้ยกลับมาเล่นบ้านนี้กลับมาเล่นบ้านนี้ เฮ้ยกลับมาช่วยบ้านนี้กลับมาช่วยคนในบ้านนี้
ตัวไล่ตายตัวไล่ตายตัวไล่ตาย
ร้อนไป
สองสามห้า
ไปเจ้านายเล่นเจ้านายเล่น
ตายแล้ว
เปิ้ลมีไม้สองตัวนะยิงเพื่อนนี้ เฮ้ยข้างบนกระดานข้างบนกระดาน
ตัวนี้ตื้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ้านายเล่นเจ้านายเล่น
เฮ้ยบนกระดานไม่ไหวกลับมาเซตกันเฮ้ยดันขึ้นมาช่วยเพื่อนข้างในตายหมดยัง
ตาย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเบรก
ยังไม่ตายไม่ตาย
เคลียร์ในบ้านดิเคลียร์ในบ้านดิเคลียร์ในบ้านตัวเองดิ เคลียร์ในบ้านเคลียร์ในบ้านให้หมดเคลียร์ในบ้านให้หมด
ไป AD5 นะ
เพื่อนตายอยู่ขวาอยู่ซ้ายตัวนึงอ่ะซ้ายบ้านอ่ะพี่หมูตายอยู่เห็นป่ะพี่หมูดิ
ไอ้เปิ้ลยิงตัววิ่งอยู่ข้างบนดิเปิ้ล แต่ไม่ได้เขารีมา
ตรงกลางตัวนึงเปิดตรงกลางตัวนึง
เฮ้ยแต้มไหลแต้มไหล
คุยกันหน่อย
ตรงไหนตายไหน
เฮ้ยอย่าเล่นเยอะ
อย่าบวกเยอะอย่าบวกเยอะ
เฮ้ยในบ้านเรามีตัวหนึ่งนะตอนเนี้ย
มาหน่อยดิซ้ายบ้านเขาอะ
ดันออกไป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 ตัวเดียวดันออกไป
หลังบ้านมีหลังบ้านมี
เล่นได้พี่ชุบอยู่นะชุบอยู่ชุบอยู่นะ
เฮ้ยมาเคลียร์ในบ้านได้เบอร์มันปวดบ้านเราเนี่ย ยิงนี่ยิงนี่ ปล่อยพี่ปล่อยพี่
ไป
เขารู้เขารู้เขารู้ยิงทีดิเบอร์เขารู้เขารู้เขารู้
นี่ผม
เล่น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 
ไปเลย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 ดันไปดันไปดันไป
เฮ้ยมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง
ดันไปดันไปดันไป
ยิงตัดไม้หน่อยยิงตัดไม้หน่อยยิงตัดไม้หน่อย
นี่พี่เสือเล่นคนเดียวพอตรงกลางเล่นจะนัวจะนัวตรงกลางคุยกันเฮ้ยค่อยเล่นคิงก็ตาย คิงก็ตายนะคิงก็ตาย ตรงกลางอย่านัวเยอะใครเล่นคุยกันน้อง ชนะแล้วชนะแล้วพี่ตายพี่อยู่ในบ้านได้ มาเล่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเชี่ยพี่ทิ้งเอามาพี่ส่งไปไปเล่นดิยงหรือพี่อะไร
หมดเวลาแล้ว
จอบปิดจอบ
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
ค่อยเล่นนะค่อยเล่นค่อยเล่น
ปฏิทามนะปฏิทามอย่าวัดเยอะอย่าวัดเยอะ
เฮ้ยพี่หมูตายอ่ะเอาเพื่อนไปชุบหน่อย
ชุบเพื่อนด้วยอย่าปล่อยเพื่อนนอนชุบเพื่อนด้วยอย่าปล่อยเพื่อนนอน
ชุบอยู่เล่นไป
นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียว
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
อีก4 นาทีข้างนอกประกาศให้หน่อยครับ
เล่นไปเล่นไปชนะแล้ว